หนึ่งสองสามไปวัยรุ่นไป เอ้า
อืมอ่ะอือะโอสี่โปโอ
โซตุ้มซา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 จุกรูจักอุ๊ยอ้าเจ็บ
โอ้โอ้ ตอบคำถามปะวะ ไม่ใช่ไม่เต้น
งูเขียวหางไหมทำไมหางมันไม่ติดไฟ
ก็มันไม่จ่ายค่าไฟไงคะ
เออมันไม่จ่ายค่าไฟนะจ่ายค่าไฟบ้างนะงูเขียว ทำไมซีอิ๊วขาวถึงเป็นสีดำครับ
ถ้าเป็นซีอิ๊วดำก็คือสีดำไงคะ
มันน่าจะไปยืนตากแดดมันมันไม่ได้ทาครีมกันแดดฮะมันเลยดำฮะซีอิ๊วขาวอ่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
เมื่อวานไปกินข้าวร้านป้าศรีมาครับอร่อยมาก ทำไมเวลาเรากินข้าวแล้วโอ้ไข่ตียุงวะ เราต้องอ้าปากด้วยอ่ะ
โอ๊ยปากโคตรกว้าง
ทำไมเราต้องอ้าปากเวลากินข้าว
ก็เคยเข้าทางจมูกแล้วไงคะไม่เคยไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้อะมันเคี้ยวไม่ได้
แน่คิดเกี่ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่างน่ะ
ทำไมพรุ่งนี้อากาศหนาวร้อนจัง
พรุ่งนี้ยังวะพรุ่งนี้ร้อนปะวะ
หรือพรุ่งนี้มันหนาวอะ หรือว่าฝนตก
วันนี้วันอะไรวะ
แล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกไหมอะ
วันนี้
ต้องกินยาอะไรดีอ่ะเพราะหิวข้าวอ่ะอะไรวะ
กินหญ้าไป
อ๋อบอกเขา
บอกมึงแหละ
แปรงฟันบ้างนะ พี่แบงค์ทำไงดีอ่ะน้ำติดคอหนูหนูควรไปลง
หนูควรไปโรงพยาบาลไหมคะ
เอออะไร
ควรค่ะ ไปนะคะ รีบไปนะคะ ไปค่ะ โรงพยาบาลบ้าค่ะ ไปเลยค่ะ
เขาเหรอ
เราอะค่ะป้า พี่หายใจทางไหนค่ะ หนูอยากรู้ครับ ทางไหนวะ
ข้าวผัดแต่ทำไมเราต้องผัด
เคยรอให้ข้าวมันผัดเองแล้วค่ะ โอ้โห วันนั้นทั้งวันเลยไม่ได้กินข้าวหิว พูดแล้วโมโห กินข้าวก่อนนะ
จริง ไม่อยากกินข้าวผัดคลุกน้ำมันเครื่องก็อยากให้มันผัดเองฮะ ท่านผู้ดูคนไหนที่อยากเล่นเกม Free Fire กับผมนะฮะหรืออยากพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวนะฮะให้ไปคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมได้เลยนะฮะท่านผู้ดูคลิกลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ TikTok ผมเสร็จแล้วก็ให้กดดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับท่านผู้ดูกดดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วก็เข้ามาเล่นเกมกับผมได้เลยนะฮะผมจะรอนะฮะ